ทำไมถึงชอบ Zugu Case เพราะว่าเป็นเคสที่แข็งแรงปกป้องเครื่องได้ดี แล้วก็มีดีไซน์ที่สวยงาม เปิดฝามาปุ๊บ ก็พับถืออย่างนี้ได้เลย ส่วนการปรับเอนก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ปรับได้หลายระดับมาก ในการปรับก็ง่าย สามารถทำแบบนี้ได้เลย แล้วเขาก็มีแม่เหล็กดูดติดมั่นคงมาก การใช้งานแบบแนวนอนหรือ landscape แต่ถ้าต้องการที่จะใช้แนวตั้งก็สามารถทำได้ เพียงแต่จะตั้งได้ในระดับ เก้าสิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเหมาะกับคนที่ชอบใช้งานแบบแนวนอนมากกว่าเนาะ ส่วนที่เก็บ Apple Pencil ก็เก็บได้ง่าย แล้วก็มีการป้องกันไม่ให้ Apple Pencil หลุดจากตัวเครื่อง ไม่ต้องกังวลเรื่องปากกาหายเลยนะคะ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้ว อาจจะเป็นเคสที่มีน้ำหนักสักหน่อย แต่ว่าถ้าไม่ได้ถือเป็นเวลานานๆ แล้วส่วนใหญ่ใช้กับการตั้งโต๊ะ หรือการตั้งแบบแนวนอน ก็สบายๆ รับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ ใครสนใจก็สามารถกดได้ที่ link ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ